สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอกับพัดที่ข้างนอกนะจ๊ะ วันนี้พัดจะไปซื้อพิซซ่า เดี๋ยวให้ดูอะไร ดูสิ ดูสิ ทำอะไร <laughs> อีตาลีหิมะเริ่มตกแล้วนะคะ นี่หน้าบ้านพัดเอง แล้วก็จะแสบ <laughs> In water. <laughs>
Oh, no.
Darling, he tried to eat.
It's only water.
<laughs> ทำอะไร หน้าบ้านพัดนะคะ วันนี้พัดว่าจะไปซื้อพิซซ่า เมื่อเช้าหิมะตก ว่าจะออกมาถ่ายวิดีโอแล้วทีนี้ไม่ทันค่ะ ตกแป๊บเดียว ตกนิดเดียว <laughs> Darling, what that
Huh?
bird or oh no bird ตกโปรยๆเมื่อเช้านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปซื้อพิซซ่า วันนี้กินพิซซ่า เขาจะกินน้ำแข็ง <laughs> ลูซิเฟอร์
No.
Poor.
He's still playing.
Yeah.
เดี๋ยว กลับมาเจอกันตอนพัดได้พิซซ่ามาแล้วนะคะ ประมาณสักสิบนาที ตอนนี้ก็แค่บ่ายสามโมง บ่ายสามโมง เอ่อสิบแปดนาทีเองนะคะ แต่มืดแล้ว มืดแล้ว หน้านี้เห็นพระอาทิตย์น้อยค่ะ
But cannot.
อ๋อ เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ วันนี้กินพิซซ่าด้วยกันค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงช็อป สวัสดีจ้า วันนี้มากินอาหารฝรั่ง มาสิ วันนี้มากินพิซซ่าจ้ะ ซื้อมากินบ้านเนาะ อันนี้เป็นฮาวาอิ พิซซ่าฝรั่งจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน But bread little bit thick.
Mm, yeah, little bit, but not so much. And Finn take a lot from cheese.
นี่จ้ะ
I think I want to eat that way.
อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้อง บ่คือพิซซ่าบ้านเฮา อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
พี่น้องเบิ่ง บักนัด สับปะรด เขาเซบอนชีส เอ้ย อยู่เฮียซาว ฟินิช เจ๊ได้เอาส้มตำมาจากพี่น้อง มันทุทาย
อืม
มันทุทาย
Mm. Think it will come like explosion for stomach, like crazy in like this boom.
Maybe I can eat only one. Mm.
Tomatoes was really good.
อืม
Stuck in my.
อืม แมวกินพิซซ่านำจ้าพี่น้อง ได้ซีกเดียวนะพี่น้องอิ่มละบ่ไหวแล้วจ้ะ แค่นั้น
Mm. You don't want my
อร่อย but
too much.
stomach also.
I'm quite sure pizza was not like this before. They were more normal.
อืม จ้ามื้อนี้กะ มาพ้อพี่น้องซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้าทักทายกันตอนแลง พากินพิซซ่าเทื่อแรกของอันในคลิปเนาะจ้าในวิดีโอพัดพัดบ่ทันได้เคยกินอาหารฝรั่งให้เบิ่งจักเทื่อมื้อนี้พัดพากินพิซซ่าจ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ให้พัดนำเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พัดขอตัวลาไปแล้วจ้า